สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนการส่งออก รายการยาของ Drugcatalogue เพื่อส่งให้สกส.ตรวจสอบ ครับ ก่อนอื่นมาเริ่ม อันดับแรกเราเข้า Drugcatalogue นะครับ Drugcatalogue จากนั้น มาตรง หัวข้อ รายการยาที่ตรวจสอบผ่านแล้ว <coughs> ตรวจสอบแล้วอันนี้คือผ่าน ทำการดาวน์โหลด ตรง Excel นี่นะครับดาวน์โหลด คลิกดาวน์โหลด จะได้ไฟล์ประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับจะได้ไฟล์ประมาณนี้ จากนั้นต้นแบบไฟล์ นี้นะครับต้นแบบไฟล์นี้ ต้นแบบไฟล์นี้จะได้ จะได้ประมาณนี้นะครับ ที่เราต้องแก้ไข คือ3 field สุดท้าย นี่นะครับ ต่อจาก ISED Approve ตรงนี้นะครับ NDC 24อันนี้ลบทิ้งเลยนะครับ มันจะเป็น3 record นี่นะครับ1นี่นะครับ3 record นี้ลบทิ้งเลยนะครับ ให้ไว้ตรง ให้ถึง ISED Approve ตรงนี้นะครับ ต่อจากนั้นเอาทิ้งครับ ลบทิ้ง อันนี้คือ Excel ที่เราต้องทำการส่งให้สกส.ตรวจสอบ ครับ แล้วก็บรรทัดสุดท้าย นี่นะครับ ลบทิ้ง ก็ประมาณนี้ อันนี้บันทึก จากนั้นทำการส่งไฟล์นะครับส่งไฟล์ ตั้งชื่อไฟล์ก่อน ไฟล์ที่เราจะตั้งจะเป็น รหัส หน่วยบริการ ตามด้วย D DRUG ครับ แล้วก็รหัส ส่งออก จะเป็นครั้งที่ 1 N001 ประมาณนี้นะครับ พอเสร็จแล้ว ให้ ทำการเข้าเมลนะครับเข้าเมล เข้า Gmail เข้าเมลเรา ทำการส่งนะครับ ทำการส่งเมล นะครับ ทำการส่งเมลไปยัง ดักแคท แอท นะ เนี่ยครับ drugcat@chi.or.th ตอนนี้ เนี่ยครับ ที่น้องระเวียงเคยส่ง จะประมาณนี้นะครับ รพ.หนองระเวียง02742ขอส่งตรวจสอบดักเพื่อส่งสกส.ปิดออกแล้วก็เมล ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ DI duckcat@chi.or.th แล้วก็แนบไฟล์ ตัวที่เราส่งนะครับ ก็จะประมาณนี้ แนบไฟล์ แนบไฟล์ แนบไฟล์ตัวนี้ แล้วก็ drug ก็ประมาณนี้แหละครับ อันนี้เนื้อเรื่องก็ รพ.ส.ต.อะไร รหัสหน่วยบริการอะไร ขอส่งตรวจสอบ Drugcatalogue เพื่อส่ง สกส. แล้วก็รอเมลตอบกลับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็รอตรวจ ตอบกลับจาก หน่วยงาน สกส. ครับ โอเคครับผม ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ประมาณ คร่าวๆ การส่ง Drugcatalogue เพื่อตรวจสอบรายการยาและส่ง สกส. จะอยู่ในหมวดเคลมการ หลักประกัน ทดแทน กองทุนโรคเรื้อรังนะครับ ที่รายการยาติดสี ก็โอเค ขอจบคลิปประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ